กราบสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน หนอมนาคราชคนเดิมมาแล้วครับผมมื้อนี้หนอมนาคราชหยิบเหรียญหลวงพ่อคูณมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับเป็นเหรียญโภคทรัพย์เศรษฐี คูณเจ้าสัว สวยๆครับผมเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันหนึ่งเหรียญครับผมเป็นเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาเป็นอย่างยิ่ง นี่เดี๋ยวผมจะแกะให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ แกะให้ชมกันเลย พระหลวงพ่อคูณเหรียญโภคทรัพย์ เศรษฐีคูณเจ้าสัวนี่ครับปู๊ด สวยๆครับผม อืม ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงาม อีกองค์ของหลวงพ่อคูณครับเป็นเหรียญคูณ เศรษฐีคูณเจ้าสัวสวยๆครับผมได้มาพร้อมกล่องนะครับเนาะได้มาพร้อมกล่องนี่ครับ เศรษฐีคูณเจ้าสัว หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เป็นพระที่สวยงามอีกองค์ครับอีกองค์อีกรุ่นเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ ชมไปด้วยกันเป็นเหรียญหันข้างนะครับเป็นเหรียญหันข้าง ห่มห่มคุ้มหันข้างเนาะครับเนาะนี่ นี่ครับหน้าตาหลวงพ่อคูณครับ เมตตาดู สวยงามครับผม สวยงามมาก น่าเก็บน่าสะสมด้วยครับน่าบูชาครับ เป็นเหรียญรูปไข่เป็นเหรียญรูปไข่ห่วงห่วงไม่ได้เจาะนะครับห่วงไม่ได้เจาะเหรียญนี้จะมีสองหน้านะครับเหรียญนี้จะมีสองหน้าอันนี้หน้าหน้าด้าน ด้านหน้าเหรียญเนาะครับเนาะ ด้านหน้าเหรียญ ส่วนท้ายเหรียญครับคันด้านหลังเหรียญครับผม ถ้าหันมาด้านหลังก็จะเป็นปึ๊บนี่เห็นไหมครับ หลวงพ่อคูณสองหน้า หลวงพ่อคูณสองหน้า โอ้ด้านนี้เนาะ ด้านนี้ด้านหน้าครับผมด้านนี้ด้านหน้าด้านหน้าเหรียญนี่ครับอุ้ยตอกโคตอกไม้เลขครับผม อืม นี่บ่ครับหน้าตาหลวงพ่อครับเมตตาก้มติ๊บ ตอกโคดนี่ คูณ นี่หมายเลขครับ นี่เป็นยันเนาะครับเนาะ โอ้คมชัดครับสวยงามน่าบูชามากเลยหลวงพ่อคูณปริสุทโธก็มีมากมายหลายรุ่นเลยครับส่วนผมเอามาให้พี่พี่น้องเบิ่งได้ชมกันคือเหรียญนี้คือเหรียญ เศรษฐีคูณเจ้าสัวเหรียญโภคทรัพย์หลวงพ่อคูณปริสุทโธ นี่ครับ เช่ามาเช่ามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้ศึกษากันครับผม ส่งไปนำกันเนาะครับเนาะเช่ามา ก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ นี่ครับผมราคาเช่าเห็นไหมครับ เช่ามาประมาณนี้ อืมถือว่า น่าเก็บน่าสะสมครับน่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาก็เลยเช่ามาเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้ศึกษากันครับ ก็มีหลายหลายเนื้อนะครับมีหลายเนื้อนะครับแต่นี้ผมได้เนื้อนี้มาน่าจะเป็นเนื้อ เนื้ออย่างไรเนื้อนวะบ่ครับ อาจจะเป็นเนื้อนวะเนาะ ผมก็บ่ฮู้เด้อครับว่าเนื้อหยังนี่ครับ แต่ว่าเป็นพระที่สวยงาม ก็ได้ได้หยิบ มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ศึกษาไปนำกันเนาะครับเนาะวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณก็มีมากมายหลายรุ่น มี หลายแบบหลายพิมพ์ครับพระเนื้อผงพระสมเด็จก็มีครับเดี๋ยวผมจะวันหลังจะเอาพระสมเด็จมาให้ชมไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะพระหลวงพ่อคูณ ก็มีมากมายหลายรุ่นคอยติดตามครับว่าผมจะหยิบเหรียญรุ่นนั้นรุ่นนี้มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับก็คอยติดตามนะครับทางช่องหนอมนาคราชคนเดิมหนอมนาคราชคนเดิมครับผม ฝากเบิ่งฝากแย่งฝากติดตามนำครับ ช่องเก่าเข้าไม่ได้นะครับช่องเก่าช่องนาคราชสายมงคลเข้าไม่ได้แล้วครับ มาติดตามผมช่องนี้ครับมีอย่างดีๆจะเอามาลงให้ชมกันเรื่อยๆวัตถุมงคลสายต่างๆเนาะครับเนาะหากผู้ใดอยาก เห็นพระรุ่นนั้นรุ่นนี้ก็คอมเมนต์บอกมาเด้อครับเด้อถ้าผมมีผมจะเอามาลงให้ชม เอามาลงให้ศึกษาไปด้วยกันชมไปนำกันเนาะครับเนาะ หาก ถ้ามีครับผมพระก็มีมากมายหลายรุ่นแล้วครับเดี๋ยวผมจะทยอยทยอยหยิบมาให้ชมกัน มื้อนี้ดูเหรียญ โภคทรัพย์เศรษฐี คูณเจ้าสัวเทิงเศรษฐีเทิงเจ้าสัวครับคูณกันครับเบิ่งหมายเลขครับ นี่เด้อครับเด้อ หมายเลขครับ นี่หนึ่งสองเก้าสาม หนึ่งสองเก้าสามหมายเลข นี่ โอ้หน้าตาหลวงพ่อครับสวยงามมากเลย หากศรัทธาก็เก็บสะสมบูชาได้ครับผมก็ได้เช่ามาแค่องค์เดียวนะครับผมเช่ามาแค่องค์เดียวเพราะว่า รุ่นนี้ค่อนข้างแพงครับผม ค่อนข้างแพงนี่ผมเช่ามา เช่ามาได้แค่องค์เดียวนะครับก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้ศึกษากัน ถือว่าเป็นพระที่สวยงาม อีกองค์อีกรุ่นของหลวงพ่อคูณหากศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณก็เก็บสะสมบูชาได้ครับ พระเกจิดังแห่ง เมืองย่าโมนครราชสีมาเทพเจ้าด่านขุนทดนี่ นี่ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนะครับ เศรษฐีคูณเจ้าสัวเก้า เศรษฐีคูณเจ้าสัวเก้าเนี่ย เศรษฐีคูณเจ้าสัวแล้วก็เก้า หน้าตาหลวงพ่อนะครับเนาะห่ม ห่มคุมห่มคุมหันข้างโอ้ยสวยงามครับผมห่มคุมหันข้างสวยงามด้านหน้านี่ครับเห็นบ่ครับ ลักษณะของด้านด้านหน้านี่ก็สิเป็นแบบ อันนี้ก็ เขาเอิ้นนี่หยัง อักษะหรือไม่หยังครับไอ อันนี้เนาะครับเนาะ แบบนี้ครับส่วนด้านหลังก็เป็นห่มคลุมครับด้านหลังห่มคลุม ส่วนด้านหน้านี่ก็เป็น นี่ครับห่มแบบออกงานเนาะครับเนาะโอ้ยสวยๆครับ พระหลวงพ่อคูณนี่ เทพวิทยา คูณปริสุทโธนี่ สวยๆครับผม มื้อนี้ผมก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันแค่นี้ครับผมก็ขอฝากช่องนำเด้อครับหนอมนาคราชคนเดิมครับทาง YouTube ครับฝากเบิ่งฝากแยงฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กันนำครับผมมีหยังดีๆผมสิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ สำหรับมื้อนี้กับผมขอบารมีองค์หลวงพ่อคูณจงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามผมที่เบิ่งวิดีโอนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญให้พบผ่านแต่สิ่งดีๆเงินไหลนองทองไหลมาให้ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสุผู้สุคนครับ สำหรับวันนี้กับผมหนอมนาคราชนาคราชเมืองสุรินทร์ไปแล้วครับผมไว้พบเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ